นี่ดอกนึง นี่ดอกนึงค่ะ เดี๋ยว เห็นมีอีกดอกนึงนะ เอ๊ะ โดนกินไปแล้ว หัวขาดหัวหลุดไปแล้ว สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ป้าญ่า Tanya Diary's Life พาเข้าป่าเช่นเคยนะคะ วันนี้พาไปเก็บเห็ดผึ้งหวานค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บไหม ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าญ่าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไปค่ะ สวยอยู่ค่ะ อ้อๆเลยเพื่อนๆ นี่ อุ้ยงาม อ่อน อ่อนมากเลย ดอกแรกค่ะ หาอีก หาอีก สองดอกนี้ ดอกนี้ดอกน้อยค่ะ เอาไว้หนอนน้องหนอนก็กินค่ะเพื่อนๆ นี่พี่ย่าก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะได้ไหม จ้ะ นี่น้องหนอนจะกินเหมือนอันนั้นนะคะ คือน้องหนอนกิน กินจริงๆด้วยนะไม่ได้ค่ะเห็นไหม นะน้องหนอนกินค่ะ นี่ค่ะทุกคนเจอแล้วหนึ่งดอก นี่ แล้วก็มีดอกแม่เขา อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แล้วก็มีดอกน้องเขา อยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ เอาดอกน้องเขาไปก่อน นี่จ้ะ มันต้องนั่งดูเพราะว่ามัน เหมือนใบไม้ นี่ ดอกแม่ เดี๋ยว มาเอาดอกที่เราเจอทีแรก นี่ ดอกนี้ค่ะ นี่จ้ะ มันต้องดูให้ดีๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวมาตัดขากันค่ะ ทุกคนพอแงะมาเจออีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ <laughs> อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ เดี๋ยว ป้าย่าแต่ต้องนั่งดู นั่งเหล่ นี่จ้ะ ตัดขา ออกไป นี่ สวย ตัดไปตาก็มองหาไปด้วย เพราะว่า มันเหมือนใบไม้ไงทุกคน ตรงที่ถ้าเขากินเราก็ปาดออกได้จ้ะ ดอกกำลังน่ากินค่ะ ดอกน้อยๆทำซอสอร่อย สวย สวย มีแต่ดอกเท่าๆกันเลยที่พี่ย่าเก็บได้ทุกคน นี่ ดอกแบบรุ่นๆอ่ะ เนี่ย ดู นี่ เป็นดอกรุ่นๆเลย ดอกแม่ ดอกแม่ ขาแข็ง แต่ว่าเราอย่าเอาเขาไปเลยไหม เดี๋ยวดูขา เดี๋ยวดอกพี่ย่าไม่เอา แต่ดอกเขาก็ยังดีอยู่นะ แต่ว่าพี่ย่าจะเอาให้เขาเป็นเชื้อ ดูดิ ไม่มีหนอนเลย ดูขา สวยมาก ขาได้จ้ะ ดาดกับกระทะอร่อยจ้ะ ขา ดอกเอาไว้นี่แหละ อุ้ย ทุกคน ดู พอเปิดหญ้าขึ้น มันมีอีกดอกหนึ่งอยู่ใต้หญ้า แสดงว่ามันยังมีอีกเยอะนะนี่ เปิดหญ้าขึ้นแล้วแบบ กิ้งเคราะห์ออกมา นี่ อย่างสวย <laughs> มันอยู่ใต้หญ้า โอ้ย ดูค่ะ เสียดายจุง โอ้ย ดอกแข็งปักอยู่เลย วันนั้นเราไม่ได้เข้ามาดูตรงนี้ไง ดอกน้อยก็ไม่ได้แล้วเธอ ไม่ได้เดินเข้ามาดู ลักษณะของเห็ดไส้เดือนนะคะ ทุกคน เขาจะมีถุงเท้า นี่คือถุงเท้าของเขานะ ลักษณะของลำต้นเขา เขาก็จะเป็นลายๆนิดนึง ใต้ดอกใต้หมวกเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่คือกินได้ค่ะเพื่อนๆ กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้พี่ย่าจะเก็บไปด้วยนะจ๊ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ไส้เดือน ถ้าใครไม่รู้จักก็อย่าเก็บนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ งามงาม แล้วก็นั่นอีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยว เห็นมีอีกดอกนึงนะ นี่ โดนกินไปแล้ว หัวขาดหัวหลุดไปแล้ว เดี๋ยวต้องดูให้ดีๆ เขาเหมือนใบไม้นะ มีแต่ดอกสวยๆ เห็ดวันนี้นะ ตะกี้เห็นมีมอไซค์มา เห็นเขาบิ้งบิ้งเหมือนกับว่าจะเข้ามาดูเห็ดน่ะทุกคน แต่เขาไปแล้ว ตัดขาดอกนี้ก่อน งามเนาะ ดอกนี้ที่หัวมันหลุดอะค่ะ เหมือนโดนเตะอะ แต่ดอกแข็งปักเลย ดอกนี้มีหนอนนะ ได้แค่นี้แหละจ้ะเพื่อนๆ มาดูดอกนี้ ดอกนี้ไม่มี ดอกนี้เกลี้ยงเกลา ดอกนี้เกลี้ยงเกลาค่ะ เหมือนสีใบไม้ด้วยเลยค่ะ โอ้ เสียดาย นี่ โอ้ ไม่ได้จ้ะ น่วม น่วม โอ้ สามดอก ไม่ได้จ้ะ มันนิ่ม นี่ ไส้เดือน เห็ดไส้เดือน นี่ถุงเท้า ขาเขาจะเป็นลายๆ ดูไม่เป็นห้ามเก็บนะ เพราะมันคล้ายๆกับเห็ดคู่เหมือนของเห็ดเกลือ อ๋อ เห็ดน้ำหมาก ทุกคน พี่ยาเดินเตะเห็ดค่ะ เพราะว่า ได้แต่ดอก หมวกมันสีใบไม้เกิน นี่ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ มีสองดอกนะ นี่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ เอารองเท้าออกก่อน นี่จ้ะ ดอกขี้เหร่แต่ว่าขาสวยค่ะ นี่ ปาดหัวออก ตรงไม่สวยเราก็เอาออกงี้ค่ะ ขาวจั๊วเลย นี่ ถ้ามาทันน้องทากนะ ทากไม่ทันเราหรอก แต่ทีนี้ว่าทากมันกินหมดไงทุกคน เสียดาย นี่ เอาแต่ขาก็ได้ เพื่อนๆ ที่จริงเห็ดออกเยอะมากเลย แต่ว่าเรามาไม่ทันทากอะค่ะ ทากเขากินหมดทุกคน ทากกินหมดเสียดายเนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง เสียดายตรงที่แบบ เรามาไม่ทันทากนี่แหละเพื่อนๆ โอ้ เห็ดเยอะนะนี่ แสดงว่าเขากำลังออกทุกคน จริงๆแล้วอันนี้คือเห็ดออกรอบที่ 3แล้วนะนี่ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละ ป๊าด อ่อนค่ะ ดูเขาแตกเพราะว่าเขาเกิดมาแล้วแบบเขางามมากค่ะ ดอกแตกยังไม่โดนกิน ดูค่ะ ยังอ่อนอยู่เลย นี่ค่ะทุกคนเห็ดที่พี่ย่าเก็บมาได้วันนี้นะ ก็จะมีเห็ดตัวนี้ด้วยนะ พี่ย่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เห็ดแตรดำนะ ส่วน2ดอกนี้จะเป็นเห็ดไส้เดือนนะคะ เห็ดไส้เดือนอร่อยค่ะ ถ้าใครไม่รู้จักพี่ย่าไม่แนะนำให้เก็บนะคะ อันนี้คือเห็ดไส้เดือนค่ะทุกคน นะคะ เห็ดที่เราได้พี่ย่าจะเข้าตู้เย็นไว้ก่อนพี่ย่าจะแกงวันพรุ่งนี้ค่ะ แกงรวมวันพรุ่งนี้เลยค่ะ เห็ดตัวนี้คือ ปุ้นคำฟลูสวามนะคะ หรือ Amanita fulva ก็คือเป็นเห็ดไส้เดือนนั่นเอง เป็นเห็ดที่กินได้นะคะทุกคน เขาจะมีถุงเท้าอยู่ใต้ดอกนะคะ พอผ่าออกมา เดี๋ยวพี่จะผ่าให้ดูนะ เนี่ยค่ะทุกคน พอผ่าออกมาขาเขาจะเป็นเยี่ยงนี้ บางทีก็ขาสั้น บางทีก็ขายาว ส่วนมากก็จะขายาวแล้วก็เรียวๆนะคะ อันนี้คือเขาอุดมสมบูรณ์ไงทุกคน ที่ประเทศเดนมาร์กเขาจะไม่นิยมกินกันนะคะ ถามว่ากินได้ไหมกินได้ มีพิษสะสมไหมไม่มีจ้ะ ตัวนี้หมกอร่อยค่ะ ใส่แกงก็อร่อยค่ะ คล้ายๆกับเห็ดฟางบ้านเรานี่แหละ เนี่ยคล้ายๆกัน Amanita fulva หรือว่าปุ้นคำฟลูสวามนะคะ ก็คือเห็ดไส้เดือนนั่นเองค่ะทุกคน จะเกิดในเดือน October นี่แหละค่ะ ก็คือพฤษภาคมประมาณนั้นค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ย่าจะเอาไปแกงรวมค่ะ ก็ได้หม้อหนึ่งพอดีค่ะ ก็อาจจะมีเห็ดอะไรนะ เห็ดไส้เดือน2ดอกค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดพับบอลมาดอกหนึ่งค่ะนี่ พี่ย่าจะแกงรวมนะคะ ก็จะมีเห็ดตัวนี้มาหน่อยนึงค่ะ เห็ดแตรดำมาหน่อยนึง เดี๋ยวจะแกงรวมพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ วันนี้พี่ย่าจะพาทำต้มยำเห็ดนะคะ ต้มยำเห็ด ต้มยำเห็ดผึ้งหวานค่ะ เตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดผึ้งหวานของเรา โอ้ ก็หั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ที่อยู่ในมือนี่ก็มันคือจะทำไม่เยอะเพราะว่ากินคนเดียว เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ อันนี้ของป๋ามิกนะคะ จะทำแกงพะแนงให้นางนะ แกงพะแนงกุ้งให้ป๋ามิก เห็ดผึ้งหวานลงไปเลย เห็ดผึ้งหวานที่เราเก็บมานั่นแหละค่ะ ลงไปเลยค่ะ จริงๆแล้วเขาสุกง่ายค่ะ พวกเห็ดผึ้งหวานอะไรพวกนี้สุกง่ายมาก ไม่ต้องไปต้มให้น้ำหวานเขาทิ้งออกนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เพียงแค่ว่าเราต้องล้างเห็ดให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างเห็ดของเราให้สะอาดสะอ้านก่อน แล้วก็ใส่ลงไปเลยแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนต่อไปจ้ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ต้มยำของเราก็ พี่ยาก็ใส่พวกผักอะไรที่เราชอบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่เห็ดแล้วก็กุ้งแล้วก็ลูกชิ้นลงไปค่ะ ต้มยำเห็ดผึ้งหวาน ใส่สารพัดที่เราอยากกินค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไป Adapt Apply เอาเองเลยนะคะ เราอยู่ต่างประเทศก็เหมือนเราอยู่หอนั่นแหละ มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกค่ะ อยากกินอะไรใส่ลงไปเลยทุกคน ต้มยำเห็ดผึ้งหวานค่ะ ข้าวผัดเห็ดผึ้งหวานนะคะ ใส่ไข่ อร่อยค่ะ เห็ดผึ้งหวานที่เราไปเก็บมานะคะ เก็บมาสดๆ ดอกก็จะกรุบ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  ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ อร่อยค่ะ ลองดูนะคะ